สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ เสียงทีวีดัง 3 วันเคาะประตูเรียกไร้เสียงตอบ เจ้าของหอเปิดดูแทบช็อกนะครับศพหนุ่มคาเตียงนะครับ ชาวหอพักแจ้งเจ้าของได้ยินเสียงห้องพักหนุ่มใหญ่เปิดทีวีทิ้งไว้นานกว่า 3 วันนะครับเคาะเรียกเจ้าของห้อง ไร้การตอบรับนะครับ เปิดห้องแทบช็อกพบเป็นศพเลือดนองนอนขึ้นอืดอยู่บนเตียงนะครับ เมื่อเวลา 09:30 น.วันที่ 10 พฤศจิกายน 58 ร้อยตำรวจโทภัคภพ ภูลเพิ่มพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ รับแจ้งมีคนตายไม่ทราบสาเหตุที่ห้องพักแห่งหนึ่งตำบล บุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ ซอยเทพมงคลเหนือ 1นะครับห่างจากวัดเทพมงคลเพียงแค่ 200 เมตร จึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลอำนาจเจริญเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอำนาจเจริญไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นหอพักรวมครับแบ่งให้เช่าสูง 2 ชั้น พบศพผู้ตายทราบชื่อภายหลังคือนายพรพิชัยอายุ 51 ปีอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นพนักงานบริษัทดังจำหน่ายโทรศัพท์ ภายในห้อง A-5 นะครับสภาพศพเปลือยเปล่าท่อนบน ขาทั้งสองข้างอยู่ในลักษณะสวมเข้าไปในกางเกงข้างซ้ายด้านเดียวนะครับนอนขึ้นอืดเลือดไหลนองนะครับ และบนเตียงส่งกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา แพทย์เวรจึงได้ชันสูตรศพเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 วันนะครับ นายวัฒนานารารักษ์นะครับ เจ้าของหอพักเผยว่าวันนี้ชาวหอไม่ได้มาแจ้งกับตนว่าที่ห้อง A5 ซึ่งเป็นของห้องผู้ตายนะครับมีการเปิดทีวีทิ้งไว้นานกว่า 3 วันนะครับ ก่อนหน้านี้ชาวหอเคาะประตูเรียกผู้ตายเพื่อจะสอบถามแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับนะครับแต่อย่างใดจึงได้มาแจ้งกับตนหลังจากได้รับแจ้ง ตนจึงได้ลองเคาะประตูเรียกผู้ตายอีกครั้งนะครับเมื่อไม่ได้รับการตอบรับตนจึงได้นำกุญแจสำรองมาไขเปิดประตูห้องดังกล่าวก็พบว่าเจ้าของห้องนอนเสียชีวิตดังกล่าวแล้วนะครับ ร้อยตำรวจโทภัคพลภูลเพิ่มนะเปิดเผยว่าจากการชันสูตรศพ ของแพทย์เวรไม่พบบาดแผลร่องรอยตามร่างกายแต่อย่างใดนะอีกทั้งบริเวณที่เกิดเหตุก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ทั้งจากการสอบถามชาวหอหลายๆคน ให้การว่าผู้ตายเป็นคนอารมณ์ดีเป็นมิตรกับชาวบ้าน กับชาวหอทุกคนนะครับไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครสาเหตุการตายคาดว่ามาจาก ผู้ตายที่ปกติเป็นคนชอบดื่มสุราอีกทั้งก่อนหน้านี้ 3-4 วันเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญเนื่องจากกระเพาะทะลุจากการดื่มสุรามากเกินไป ด้านญาติของผู้ตายก็ไม่ติดใจอะไรนะครับตนจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนที่จะให้ญาตินำศพ ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ